วันนี้
จ้าพ่อสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับเอาสู้ครั้บสู้
โอ 000188 โอ้ ของพ่อมี82โอ้ย
8 82 81เลยผม
เออ82 81มันเป็นออก88กับท่านผู้ชมค่ะ เสียดาย เสียดาย ตัวเลขแนวทาง เอาบ่เป็นหยังเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ แต่ละสำนักพ่อพรมมึงเด้อ
ครับครับครับ
พ่อพรมก็บ่เข้า FC ขอนแก่นบ่เข้าของอาจารย์สารคามเข้าโตรูด ของลุงหมานเข้าโตรูด ของปู่07ก็บ่เข้า โอ้เข้าตัวรูดหนึ่ง ของใครอีก ของผู้ใหญ่ใจดีก็เข้ารูดหนึ่งเอ้ยรูดศูนย์ โอ้ย บ่มีผู้ใดเข้าดอกพ่อ
ครับครับครับเว้นแต่เสร็จรูดแล้วสิแต่รูด
เออเป็นตัวสิรูดเนาะไปต่อค่ะท่านผู้ชมค่ะ
รูดสูตร
ไปต่อนะคะ ไปต่อ ตัวเลขแนวทางประจำวันจันทร์ที่
ครับผม
15 กันยายน 2568 วิ่งรูดตัวใดพ่อจ๋า
ครับวันจันทร์ผมจะพาเอาคืนนะครับเด้อเอฟที่ทั้งหลายวันจันทร์ผมจะพาเอาคืนครับเอาทั้งต้นทั้งดอกทั้งทุนแหละกำไรด้วยนะครับไม่ต้องตกใจครับไม่ต้องตกใจครับเอาครับวิ่งครับวันจันทร์วิ่ง8กับ0ครับ
<laughs> วิ่งรูดที่8กับ0นะคะ
แต่ว่า8ไม่มา0ต้องมา0ไม่มา8ต้องมาแหละผมมั่นใจ
อื มจ้าจ้า
8ไม่มาดีวีดีมาทั้ง0ทั้ง8แหละออกทั้งล่างทั้งบนเลยแหละดีวีดี
จ้า จับคู่
ครับครับจับคู่ครับจับคู่83ครับ
83
84ครับ
84
85ครับ
85
86ครับ
86
93ครับ
93
94ครับ
94
แต่ละตัวที่ผม ว่าไปหาเป็นตัวชอบเป็นตัวเน้นแหละครับ
อันนี้เน้นเนาะ
6ตัวเหมือนเดิมครับ
จ้าเน้น ตัวรองชุดรอง
ผมเชื่อว่า เอาชุดรองครับวันนี้อันนี้ศูนย์อย่างเดียวครับศูนย์มาศูนย์ใหญ่ครับศูนย์อย่างเดียว40ครับ40
40
ศูนย์มาแน่ๆแหละ50ครับ
50
0ครับ
60บ่พ่อ
ครับ60ครับ60
60
70ครับ
70
เชื่อว่าศูนย์ต้องมาแน่แหละถ้าศูนย์มา8มาแน่แหละผมมั่นใจครับวันจันทร์เนี่ย
8 8กับ0นี่ต้องมาแม่นบ่พ่อ
ครับผมมั่นใจได้เลยแหละครับ ต้องเหลือไว้
เอาท่านผู้ชมคะ ตัวเลขแนวทางตามนี้นะคะ ขออนุญาตทบทวนตัวเลขเนาะพ่อเนาะ
ครับครับครับ
ค่ะตัวเลขแนวทางประจำวันจันทร์ที่
15
15 กันยายน 2568 นะคะ ตัวเลขแนวทางของพ่อคนสารคาม ให้ต่องวดนะคะท่านผู้ชมค่ะ ซึ่งงวดที่แล้วมี 82 แต่ว่าบ่มี 88 เลขเพิ่นออกเบิ้ลก็เลยบ่ถือ เอาบ่เป็นหยังไปต่อตัวเลขแนวทางมีเข้ามีหลุดเป็นของธรรมดาเนาะค่ะเนาะ งวดมื้อวันจันทร์พ่อให้วิ่งรูดที่ 8 กับ 0 นะคะ ตัวเน้น
เน้น8นะครับเน้น
เน้น 8บ่พ่อ
8 แล้ว
เน้น 8 นะคะ
เน้น ลองศูนย์ เน้น8ลองศูนย์
ตัวจับคู่นะคะมี 83 84 85 86 93 94 ตัวรอง 40 50 60 70มีประมาณนี้ทุกตัวกลับด้วยนะคะ ตัวเลขแนวทางประจำวันจันทร์นะคะท่านผู้ชมคะเอาพิจารณามือ ว่ามักชอบนำบ่นะคะ ถ้าบ่มักบ่ชอบกะ
ผ่าน
เขียนมึงซะก่อนก็ได้ <laughs> เขียนไว้ถ้ามึงก่อนก็ได้
ไม่ชอบ
เออ เพราะว่าตัวเลขแนวทางก็
ครับชอบ
ว่ามันเฮ็ดเต็มที่เนาะพ่อเนาะ
ครับครับก็ว่าศูนย์เหรอครับ
มัน หลุดก็เป็นของธรรมดา เพราะว่า มันต้องมีหลุดบ้างล่ะ เพราะว่าเฮาสิเอาเขาฝ่ายเดียวมันเป็นไปบ่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นท่านผู้ชม FC ทุกท่านทุกคนอย่าพลาด ติดตามตลอดเลยของพ่อคนสารคามบ่ผิดหวังนะคะ เพราะว่าตัวเลขแนวทาง เข้าหลายก็หลุด เข้าหลายก็หลุด ท่านผู้ชมพิจารณาตามนี้หลัก 8พ่อเน้นตัวใดบ่
เอาผมนี่แหละครับ83 84 85ครับสามตัวไว้หน้าเลยสำคัญไว้หน้าเลยครับเนี่ย
8 83 84 85 เนาะ
ครับตัวไปผมไว้หน้าซะแล้วล่ะผมมักแห้งอ่ะสิมาที่ดอกมือวันจันทร์
โอเค
มาแน่นอนละ83 84 85เนี่ย
83 84 85 นะคะท่านผู้ชมค่ะ
ถ้า 8มาก็ระวังด้วยระวังศูนย์ถ้า8ไม่มา
เอา ถ้า 8บ่มาระวัง 0แม่นบ่พ่อเอาพ่อมีหยังสิบอกกับแฟนคลับ FC เฮาบ่
ครับช่วงนี้ผมก็ จะพาเอาคืนครับจะพาเอาเงินคืนที่ท่านเสียไปครับฉะนั้นก็ไม่ต้องตกใจครับ งวดวันจันทร์เนี่ยคงมาแน่ๆครับ8อ่ะ83 84 85 86นะผมชอบมากครับฉะนั้นก็ขอ FC สบายใจนะครับแล้วก็ผมก็ขอขอบคุณ FC ครับที่ ทุกท่าน ยังเป็นกำลังใจผมอยู่ครับ และผมก็จะพา เฮวันจันทร์ครับขอบคุณครับผม
ค่ะ เอาอย่าลืมติดตามอย่าลืมแชร์ไปเด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อแชร์ไปให้พ่อแม่พี่น้องท่านอื่นได้มารู้จักตัวเลขแนวทาง ของพ่อคนสารคามในช่องเจ๊นางนำโชคนำกันเนาะค่ะเนาะแชร์ออกไปหลายๆค่ะท่านผู้ชมค่ะตัวเลขแนวทาง มันแม่นหลายก็พลาดนะคะ สมมติว่า จันทร์พุธศุกร์จังซี่ สมมติว่าพลาดมื้อวันศุกร์จันทร์วันกับจันทร์กับพุธก็มาอยู่เนาะพ่อเนาะ
ครับครับเขาอยู่ครับ
สิประมาณนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ มันก็พลาดบ่หลายดอกเอาไปต่อ ไปต่อค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณพ่อหลายๆเนาะพ่อเนาะที่ให้ตัวเลขแนวทางมา ก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านทุกคนที่แบ่งปันน้ำใจมาให้พ่อนะคะขอให้กุศลผลบุญ
ครับครับครับ
ส่งนำ ให้ทุกท่านทุกคนมีโชค แล้วก็ตัวเลขแนวทางของพ่อก็ขอให้แม่นๆต่อไปเนาะพ่อเนาะ
ครับครับ
จ้าจ้าขอบพระคุณมากค่ะพ่อคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะพ่อเนาะค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ